เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าทรงวางศิลาฤกษ์อาคารเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถซึ่งกองทัพบกโดยกรมแพทย์ทหารบกศูนย์อำนวยการแพทย์พระมงกุฎเกล้าและโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าจัดสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพื่อเป็นศูนย์การรักษาพยาบาลด้านเวชศาสตร์ฉุกเฉินและอุบัติเหตุที่ทันสมัยครบวงจรของโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าที่มีศักยภาพในการรองรับการตรวจรักษาผู้ป่วยที่มีจำนวนมากขึ้นนอกจากนี้ยังเป็นศูนย์กลางการรับส่งต่อการรักษาพยาบาลให้กับประชาชนทั่วไปรวมถึงเจ้าหน้าที่ทหารที่ได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่สนามโดยเป็นอาคารสูง สิบเก้า ชั้นประกอบด้วยส่วนการรักษาพยาบาลและวินิจฉัยผู้ป่วยฉุกเฉินห้องสังเกตอาการห้องผ่าตัดหอผู้ป่วยวิกฤตห้องรังสีวินิจฉัยห้องปฏิบัติการซึ่งสามารถรองรับผู้ป่วยเข้ารับการรักษาได้เพิ่มขึ้นกว่า สี่ร้อย เตียง